สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบ แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเรา พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ตัวนี้สินค้าใหม่สภาพสวยและใหม่มากๆนะคะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดิน่านะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดิน่ารุ่น เอฟ ดี หนึ่งหก ซี อี นะคะ แล้วก็มีการ์ดหน้าหล่อๆให้ด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังคันนี้นะคะ มีผานพวนตราช้างนะคะรุ่น ดี เอช สองสองหก อี Heavy Plus เป็นผานหกใบยี่สิบสองจากตราช้างสภาพสวยๆเลยนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ยางคู่เดิมงามๆทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้ยางเดิมนะคะ ยางเดิมยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะนี่เลยค่ะ ยางเดิมนะคะ ส่วนยางคู่หน้าก็สภาพสวยๆ นี่เลยค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ รถสวยนะคะ สภาพเดิมๆ สมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้ ราคาไม่แพงค่ะ คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ สภาพสวยและใหม่มากๆ ตัวเครื่องยนต์งามๆเลยนะคะ จุด mark จากโรงงานอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะคะ สวยสมบูรณ์แล้วก็ใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ด้านหน้ามีการ์ดหล่อๆใส่ให้เรียบร้อยค่ะ รถสภาพงามๆเลยนะคะ คันนี้ชั่วโมงทำงานนะคะอยู่ที่ เก้าสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อยค่ะ ตัวนี้ เก้าสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลักนะคะแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายตัวแล้วก็คล่องตัว ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เลี้ยวง่ายเบาสบายนะคะ บริเวณเบาะนี่ค่ะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ สีสันคันนี้เป็นสีสันเดิมนะคะ สวยและใหม่มากๆนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ มือสองสภาพใหม่คันนี้หนูแนะนำเลยนะคะสำหรับคูโบต้า สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ หัวน็อตจะเป็นสีทองอยู่เลยนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ยางก็สวยๆเนาะ ดูด้านท้ายคันนี้เป็นรถไร่นะคะ ท้ายเดิมๆ พี ที โอ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ มือสองสภาพนี้ใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นะ งามมากๆ รถไม่ถึงร้อยชั่วโมงนะคะ ตัวผานเป็นผานพวนหกจากตราช้างนะคะสำหรับคันนี้นะ รถสภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้ที่สำคัญ คันนี้ราคาไม่แพงด้วยค่ะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจในเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ